สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาปลูกผักเด้อ ทีมงานปลูกผักนี่เห็นบ่ปลูกแบบใด
เราก็ปลูกแต่คุ้มมันนี่ละ คิดเอาเลย มันมีคุ้มอยู่ เขาชักลุ่ม อืมนี่ค่ะ
โอ้
นี่
ปลูกจ้ะ
ตั้งไว้ที่ปลูกไม่ได้ก็ปลูกเลยที่คุ้มมันก็ใช่เลย
บ่มีอัดคลิปอีกบ่
<laughs> ว่าไง
ทีมงานปลูกผักจ้า
<laughs>
เด้อจ้าเด้อ
เฮ็ดลงไปสิ
เออทีมงานเฮานี่ปลูกผักปลูกเนี่ย
วันนี้มาปลูกผักนี่วันนี้มาเก็บผัก
อืม อืมวันนี้ปลูกเมื่อวานเก็บเด้อพี่น้อง
ที่แรกค่อยๆมาเห็นก็เห็นนี่มีหู
พี่แหละตังพี่เลย มันจะเห็นเอา
อืม
อย่างนี้เขาเห็นพาย
เห็นบ่
พอเฮ็ดน้ำเข้าก็เป็นผู้ชายไปแห้งคักแล้ววะเอ้ยเอ้ยป้าเอ้ยว่าฉันถมไม่เฮาไม่ได้ผมบอกโอ้ยค่อยไม่ได้ค่อยถมได้วะ
อืม ไปถมโบะปลูกเสียบใส่
เอาเขาเก็บปกแล้วก็แล้วเลย
เออ
เพื่อที่ไปถมพักให้เจ้าหังค่อยไปไปเฉยวะ
เออ
บ่เป็นจะคือเว้าวะเออเฮ็ดเฮ็ดได้เลยจ้ะเฮาบ่เคยบ่เคยบ่ต้องเว้าวะ
<laughs>
เชื่อเกี่ยวเขาให้แล้วเลยเราไปปลูกอีกเท่าถึงว่าเราตาย
เออ
มันบ่ได้บ่ได้ขายเหรอวะ <laughs> เออก็ช่วงพักบ่เป็นราคาเราปลูก
ปลูกบ่เป็น อืม
มันก็บ่ได้อะ
มันจะหลุดมือนี่แหละ
เจ้าไปในถนัดตี
เออไม่ถนัดหลุดแต่มืออื้อเหยียบมันเลยเลยนะ
ก็เยียบไปแล้วเฮากระแซงคือคือเยียบหูมันไง
เหยียบไว้เลย ป๊อบไปแล้วก็เหยียบ
แม่พูดถึงว่าเราปลูกแล้วนะ
เฮาปลูกใช่เฮาก็เยียบไปแล้ว
เนี่ยเออ
อืม
รู้เรื่องปลูกผักแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่เคยปลูกจักเทื่อนี่มาเด้อมาเด้อนี่ครั้งแรกเด้อนี่พี่น้องเทื่อแรกแล้วก็ครั้งแรกของสเตเด้อนี่
เดี๋ยวว่าแกกันท่อเป็นเพราะว่า
<laughs>
แกก็โยกจะได้โยกเดียว
เออ
ลูกหลานมันก็เครียด
ไม่เครียดยังอยากให้เว้าคิดถึงเรา
ค่อยๆมาอ้าวเนาะ
เออ
อ้าวท้อแต่คนอื่นก็ใหญ่ให้นี่ดิจ้ะเขาก็ว่าก็ชอบเป็นพ่อบ้าน
เออ
ก็กระชวนคุยเข้าคอดกูกูตาย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่จ้องข้อก็ไปเริ่มจบแล้วอ่ะมันยังว่ะ
อืม
ดามมันเพลงเฮ้ย
จ้องข้อก็ไปเริ่มจบแล้วอ่ะเขาการจ้องอยู่ข้ามพับจบนี่นะก็ไป
เป็นบนนี้มัน
อืม
ล้มแล้วอ่ะ
เป็นยังกับป้านมัน
มันออกจ้องข้ออะไร โอ้เปื่อยแล้ว พักเปื่อย บ่อยากเหมาะเนาะ
มันเปื่อยไม่อยากเน่าแต่ว่า
อืมเปื่อย
พักบ้านได
ที่เขา
้
ที่เขาเอาหมู จังหวะที่หู ตายเลย
เมืองลับแลบ้านแม่ใหม่
เห็นเนี่ย
หาบ้านแม่ใหม่เมืองลับแล เอาผักมาให้
อยู่นี่แหละ
เออยาผักกับแว่กูเนี่ยมาไต่ไง
มาแต่ลับแลพุ่นใดเมืองไม่ผีเมืองแม่นางแม่ใหม่
เมืองว่ามีผัว
เมืองบ่มีผัวบ่มีผู้ชาย
อืม มีคนเดียวเขาเชื่องไว้ได้
มาพี่พี่น้องถ้าอยู่พี่เด้อ ถ้าเบิ่ง
อืมเอา
ไลฟ์สดบ่คือวิดีโออยู่นี่
งอดป้ากินชิ้นเขาเห็นได้ ป้ากินชิ้นเขาเห็นได้
เอออย่าอย่าอย่าจ้างได้
<laughs> เอ้ยมีไปนุ่งสิ้นนะเดี๋ยวนี้
ป้ากิน ค่อยนี่นุ่ง
เออเจ้าก็อย่าปะเล่ติดสิ้นก็ได้
ใบป้าก็ก็เน็บอยู่
มุบไว้นะ
เน็บอยู่ เราก็ทุกหัวงานขนาดบ่
<laughs>
อ่า ง่ายเท่าก็
ของดี
นี่ยายสมโพธิเด้อ
ของดี
ง่ายเท่าแล้วบ่
ของดีบ่ได้เอาไว้โชว์เปิดง่ายๆเด้เนาะ
บักน้อยมันถานนะขี้แก้ว
ไล่ให้เราเนี่ยตัว นี่ยายสมโพธิเด้อ
มันถามว่าเอาขี้แก้วขึ้นเลยบ่นะ
เออมียายสมโพธิเนาะแล้วก็มียายนุ้ย
อันนั้น
อืม
เออ
อันนั้นนั่นลาวอัน
แล้วหยัง
เราเป็นชาวงุ่ม
เรา
<laughs>
ชาวงุ่มมางำป้างำลูกงำหลาน
เออ
ที่แอนผูกลัดเดียวก็บ่มันจึงอะนะ
มันแค่ง่ายง่ายอย่างจะละ
อืมเจ้ายี่ยี่เดี๋ยวนี้ละหักเพลงกัน
ไปแล้วก่อน ไปไปหน้าก่อนจังไร
มันอย่างยากอะไร
อืมมันนี่มันก็เชิญแล้วให้มันแล้วไปซะก่อน มันชักได้รายงานนะจัง
ประกาศตามหาลูกให้เรา
ซักได้บ่
ลูกเราบ่มา
ลูกค่อยบ่เห็นสองคนจักอยู่เฉย
ไปเสย
ใช่เพื่อ
นี่เผย
อีแต้ว
เดี๋ยวไปกลับ
อีกัง นาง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 ช่องดำนั่นแหละก็บัวคำนั่นแหละ
อืม
บ่เห็นเลยแค่สิบปลายปีบ่เป็นจะเข้าเจ้าบ่ เพิ่งอะไรไม่เห็น
เศร้าปีนะให้เจ้าเว้าเศร้าปีรถ
อืมไม่เห็น แกแกเอาโทษว่าฉันเถอะ
ตั้งแต่ประตูโทนยังอยู่ผู้
เออเฮ็ดบุญเนาะ
เฮ็ด เฮ็ดบุญหาผู้ตู้โทนตู้โทนตาย
พุ่งไหน
ผัวมีใหญ่ดก
เข้าไป
อืมแจก
ต่อมา
มา
ไปกับกันแล้วมา
แล้วบ่บ่เห็นข้าวข้าวมึงนี่แหละตายยังไปไก
มาแล้วนะ มาแล้วมันไปใหม่
ไปไม่บ่บ่ไปไปน้ำยังเอ้ยแบบนี้
จักอยู่เสยถ้าฮู้แล้วก็ส่งข่าวทางสองต้องสอแต่นี่เด้อ เออสอแต่สิประสานงานกลับมาให้ ถ้าได้ยินข่าวก็ได้ชื่อเพียงก็
พวก แก้ว
สาวแต๋ว
เจ้ากัง
สาวกัง มาเด้อถ้าเจ้าเห็นใน
ชื่อ
ชื่อจริงนางบัวคำบ่
บัวคำ
ในช่อง YouTube กะ
บัวคำช่องดำ
อืม กลับมา
ชื่อ
คอมเมนต์ช่องค่อยก็ได้ เดี๋ยวค่อยส่งข่าวให้แม่เจ้าฮู้หายไปเศร้าปีละจักเจ้าไปอยู่ใส่
พ่อแม่แม่เป็นห่วงที่ใด
อืม
แม่ก็เป็นห่วงอยู่ตายจัก
โอ้
ฮอด
ยัง
อ่า
ยันแม่ตายปะ
แม่ก็ยังบ่ตายยังท่าลูกพู้นแหละ
ยันพ่อยันแม่ตายปะ
อืม
ถึงสิกล้าตายถ้าลูกมา
จักแกจักปานไงยังวะ
พ่อก็ไปบ่ได้บ่เห็นหุ่งเห็นเฮือง
ไม่เห็นหุ่งบ่ลาวก็ได้
บ่แล้วตาบอด
บ่แล้วตาบอด
เอาตาบอดละอืม
แล้ว อืมพ่อฮะคือคือจ้างคือมือนี่
อืม
งมงมเช้าเช้า
แล้วเราก็แห้งไปเลยเนาะเราก็มาหมักไป
เออ มักลิ้นอยู่แล้วเงินนั่นเงินนี่บนเราเคยไปคือเงินตาขินเงินตาน้ำแบบนั้นแหละ
อืม อืมถือไม้เท้าเราไปเลย
อืมเอาก้อนกูเสียแหละ
แต่ก็เห็นว่าแต่เห็นแต่เรานั่งอยู่เฮือน
อืม
พอแล้ว
เอาก้นบ้าไว้สู้ไปหรอกไปเอาก้อนอย่าไป
อืม
รู้ล่ะกูมือล่ะไปเองยังกูงองช้ากู
อืม
ทุ่มเดียวล่ะกบแข่งกบขาเขาได้เขาเข่ง
อืม
จักออกเข่งนี้ค่ะ
ไว้
เว้ย
ดีบักไปบอกขักไอ้เราเชื่อ
อืม
มันบอกมาเด้
ว่านี่คืออะไรควายมันก็แก้มหูควายให้คักๆแล้วใช่ไม่ได้เอา
โอ้ยเจ้าบ่เว้าให้เราฟังค่ะ
ไปเอาไปเอาขี้เข็บกูมันก็บอกซื้อแก
อืม มันถามเจ้าสัญญาขี้เกียจ
อืมเอาขี้เข็บยังวะงั้นบอกไอ้งั้นว่าว่าคือ
ใช่นะ
คืออะไรครบควายเหรอมาแล้วมาเฮาเหมือนเรางั้นก็มาฮะมาเฮาแน่ออกควาย
แล้วเราได้พี่น้องเอ้ยนานหนึ่งล่ะ
<laughs> ไปนานมากเลย
<coughs> ยังอีกพูดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
อืม
จนแล้วพุ่นละบัดนี้ ไปไปเบิ่งน้ำเดียวเนาะสิเฮ็ดฮอดใส่